สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวชัยคือเก่าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ <coughs> พี่น้องพาพายุเข้าแต่เมื่อวานแต่เมื่อคืนวานยังบ่เซาอยู่พี่น้อง เขาเฮานะ เรียบร้อยเบิดแล้วนะพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด ตายแบบนี้เนาะตกแบบนี้ตาย มื้อนี้เป็นสีบนท้องฟ้าเป็นสีสูงๆอยู่พี่น้อง แต่ยังครึ้มตลอดอยู่ ตกแบบนี้ก็ตายแล้วเนาะเขาเนาะ <coughs> ลงไปเบิ่งพรเขา เบิ่งพรเขาที่อยู่ตามไร่นานั้นออกงอกบ่เลยพ่อเจ้าพี่น้อง บ่จักไล่เฮ็ดอะไรพี่น้อง พายุลูกนี่เข้ามาแบบนี้หนักกะลี ของเขาเจ้าก็ตัดคือกันนะ มื้อวานมื้อซืนนี่ เรียบร้อยคือกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆอยู่ แบบนี้ก็แย่แล้วเนาะพี่น้อง กู้นำบ่ทัน โอ้ยเนาะ มาบาดเดียวเลยฝนน่ะ เข้าเข้าพัดเข้าตัดบัดนี้พี่น้อง ตัด เขาน้องตัดพัดตัดอันนั้นเด้ ตัดจำแน่ สิพลิกพรก็จักสิพลิกพรจั่งใด แย่แล้วพี่น้อง น้ำเต็มไร่แล้วบาดนี้ <coughs> ตกจนน้ำอั้งบาดนี้พี่น้อง ฮักโก้ย น้ำอังเบิดแล้ว ตรงนี้ก็แย่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ส้มผู้อัน กำลังออกนะก็ไข่อยู่ดอก ส้มผู้ตัดแล้วนะตี หลายเติบได้พี่น้องโหเนี่ย นั่นแท้ ผมมัดอีกกระตะพึดอยู่ อ้าวอาการบ่ดีดอกพี่น้องแบบนี้นะแย่อีหลี <coughs> ต้องแบบนี้ตาย เบิดคำสิเว้า คันแม่นว่าเฮาอั่นฝนบ่ตกนำ เฮากู้เมื่อวานนี้ก็เบิดแล้วเฮาก็สีแล้ว สิตัดซุมนี้ต่อบัดนี้เพราะว่า เกิดเหตุการณ์แบบพายุมาบาดเดียว กระทบทุกหม้องทุกพื้นที่ว่าจั่งแต่ว่า ผู้เขาเจ้ากู้แล้วสิปั่นแล้วก็วิดแล้ว ผู้ยังก็เจอคือกัน โดยเฉพาะของเฮานี่แหละ ผู้กู้ไปตัดไปรอบนี้ก็ถือว่า หลายเติบก็บ่หลายก็หลายอยู่หั้นแหล้ว ข้าวบ่หลายแน่ข้าวบ่หนา แต่ก็หลายเติบ ไร่นาน้ำ จน น้ำจนอยู่ โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด แนวเฮามันทุกข์น้อ ผัดฝนตกมาใส่อีก น้าน้ำจน โอ้พี่น้อง น้ำจนอยู่ โอ้โกย ข้อยละเบิดแนวสิว่าโลด บัดสิมาหนฝนบัดฝนเซาตก หาทางรถมา ก็ยากอีกใส่ล้อเหล็กเอา คะแนนให้มันหยุดซะเนาะ มีวิธีอยู่ บ่ออกงอกสิทนบ่บัดนี้พี่น้อง ตาย ตายโลดบัดนี้ เดี๋ยวสิ <coughs> ได้ลงมาหาเก็บพรข้าวขึ้น หันหน้าอีกแล้ว ออกงอกอีหลีแบบนี้ น้ำเต็มไร่เต็มคัน เหตุการณ์แบบนี้ ได้เจอเขาจังๆเลยเนาะ อ้าว อ้าวก็พี่น้อง แย่อีหลี กระทบหนักแฮง โอ้ย เก็บพรเข้าเฮือนเฮือนนาก่อนพี่น้อง บ่ได้ดอก อยากให้ อยากฮ้องอยากให้เป็นภาษาอิหยังโลด อื้อหือ โอ้ยเนาะพี่น้อง เบิดเลย น้ำท่วมหมดแล้ว <coughs> โอ้โห สิกินหยังบัดนี้พี่น้อง เละหมดละ ข้าวแห้งบ่หลาย ข้าวแห้งบ่พอกินซ้ำ สิกินจั่งใด สิอยู่จั่งใด ต่อไปนี้สิเอาจั่งใด โอ้โห ท่วมหมดแล้ว ตายไปเลยพี่น้องเอ้ย บอกเลยคำเดียวว่าเจ็บ โอ้ย <coughs> ขั้นผู้สุกอัน ตามให้ผู้บ่ได้ตัดนี่มันยังไข่ได้ <coughs> ผู้เส้นมันก็ก็ได้ ผู้ตัดนี่ติ <coughs> เลือกบ่ได้เลยวันนี้เฮ็ดแนวใด ตีงโตบ่ได้ เศร้าเด้อคนน่ะ <coughs> ออกงอกหมดแล้วแล้ว เจ็บคักเจ็บแน่ ไปบ่ถูกคิดบ่ออกเลย เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลย อ๋อ คักอีหลีเลยพี่น้อง โอ้ย บ่คิดเลยว่าสิมาบาดเดียวเนาะ สามมื้อ เพิ่นว่าพายุ บ่ว่าแต่สามมื้อสิ้นเดือน คันสิ้นเดือนก็ถือว่า จบบริบูรณ์ จบบริบูรณ์คักอีหลี อ้าว อยากให้เด้ ฮ่า เจอแบบนี้เขาจังๆก็ จุกเนาะพี่น้องจุกใน จุกใน แทบบ่ อันนั้นเลย เขาค่อยออกงอกเบิดแล้ว บ่มีแฮงที่เดินต่อ ลอยล้าไปเบิด สุดลงคาที่เลย ตก ตกอย่างจัง ทางเฮานี่ยังเป็นมืดอันนี้อยู่ ทางนาผัดสูงแน่แหละทางนาหว่าบ่จักเนาะทางนั้น น้ำจน น้ำจนมีในไหนา โอ้ ตายคักบาดนี้เนาะ ห่อแบบจังๆเลย ของไผก็โดนคือกัน หน้าข้างๆนะเขาก็ตัดมือเขามัดนั่นเนาะ มือเขาตัดแล้วมือนี้ปุ๊บมืออื่นมาเขาก็ตัด ของเขาก็ตัดปุ๊บมือ มือสามารถโดนพ้นปั๊บ หลายเต๋อของเขาก็ บางหม่องก็จ้างเกี่ยวอีกอ๋อ น้ำตาออกกันแบบนี้พี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเขาก็จะได้อำลาเนาะ คลิปนี้ก็บ่ม่วนบ่ซื่นเลย จังได้ก็ เป็นกำลังใจให้บ่าวไซ กับน้องขวัญนะพี่น้องเด้อ เฮาสองคน กดไลค์ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะพี่น้อง ช่วยเชียร์ช่วยดันช่องให้นะพี่น้อง โอ้ ไว้พอกันอีกพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วโอ้ ที่มาเก็บพอดเขาขึ้นขั้นพี่น้อง จบคลิปนี้ไปเราก็จะเก็บเก็บเขาขึ้นขั้น ไว้พอกันบานหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง